นิดดาช่วงแย้มค่ะ
เขมิกา นิธิธนฤทธิ์ค่ะ
ปนัดดา สุขะนาคินค่ะ
สิริพรม่วงนาค่ะ วารินรอด Rodbumrer ค่ะ อิสราชเลสุวรรณค่ะ กนกวรรณ ณรงค์เกษมสุขค่ะ
นครปฐม ดินแดนแห่งทวาราวดีศรีสยาม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังสนามจันทร์ตลอดจนบูรณะองค์พระปฐมเจดีย์และพระร่วงโรจนฤทธิ์อันเป็นที่สักการบูชาของชาวนครปฐมและศาสนิกชนทั่วไป นครปฐมดินแดนทองของศิลปะ อีกองค์พระปฐมเจดีย์ศรีสยาม พระร่วงโรจนฤทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์นาม ที่รวมความ เคารพนบบูชา พระราชวังสนามจันทร์ อันมีศักดิ์ พระตำหนัก ทั้งมวลล้วนล้ำค่า งามทับแก้ว ทับขวัญ อันตรึงตรา พระมหา ธีราชเจ้าของชาวไทย ราโชบายหมายใช้ถิ่น แผ่นดินนี้ เพื่อเป็นที่ นัดพบ ซ้อมรบใหญ่ ของเสือพราน เสือป่า กล้าเกรียงไกร กำเนิดใน จังหวัดนี้ที่เจริญ พระกรุณา ธิคุณทูลกระหม่อม ราชขอน้อม จิตมั่น สรรเสริญ เดินตามรอย เบื้องบาทราชดำเนิน ขอชวนเชิญพัฒนาการ บ้านเมืองเอ่ย
ไหว้ค่ะ